ค่ะสวัสดีค่ะจากกองฝึกเหรอคะติดต่อเรื่องอะไรคะแบบติดตามผลเหรอคะอ๋อตอบไปแล้วนะคะเห็นเจ้าหน้าที่ตามตั้งหลายครั้งแล้วค่ะแล้วก็ตอบไปให้ตั้งหลายครั้งแล้วค่ะยังไม่ได้รับข้อมูลเหรอคะ
สวัสดีค่ะหัวหน้า หัวหน้าตอบแบบติดตามผลหรือยังคะ อ้าว แต่ในระบบยังไม่มีนะคะ หรือหัวหน้าทำผิดลิงก์คะ
ลิงก์ตอบกลับมีเยอะเกิน Google Form ตอบก็ยาก บางครั้งตอบไปแล้วก็ยังทวงถามอีก อืม
หลังจากการฝึกอบรมเสร็จสิ้นไปแล้ว สาม เดือน กองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งจะต้องมีการติดตามผลสัมฤทธิ์ของการจัดฝึกอบรม โดยการส่งแบบติดตามให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม และผู้บังคับบัญชา ตอบแบบติดตามเพื่อประเมินศักยภาพ ว่ามีการนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้และพัฒนาตนเอง และหน่วยงานได้หรือไม่อย่างไร รวมทั้งรับทราบข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม โดยส่งบันทึกพร้อมแนบลิงก์ไปยังต้นสังกัดของผู้ผ่านการอบรม ให้ดำเนินการตอบกลับภายใน ห้า วันทำการ ผ่านระบบ Google Form กองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งได้สร้างแอปพลิเคชัน เพื่อเพิ่มความพึงพอใจและลดข้อร้องเรียนจากลูกค้า ซึ่งก็คือพนักงานกปภ.นั่นเอง โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาการติดตามผลแบบเดิม เพื่อให้มีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นั่นคือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าตอบกลับง่ายนิดเดียว ได้มีการพัฒนากระบวนการติดตามผลการปฏิบัติงานหลังฝึกอบรม สาม เดือน มีขั้นตอนง่ายๆ สะดวก รวดเร็ว ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชัน หน้าจอจะขึ้น สาม เมนูให้เลือก ผู้ผ่านการฝึกอบรม หน้าจอจะขึ้นชื่อหลักสูตรที่ผ่านการฝึกอบรม วันที่อบรม สถานที่จัดอบรม คำชี้แจง และคำถามสำหรับแบบติดตาม สำหรับผู้ผ่านการฝึกอบรม กรอกข้อมูล รหัสพนักงาน หรือชื่อบางส่วน ระบบจะดึงข้อมูลส่วนบุคคลให้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องพิมพ์ข้อมูลเอง ในส่วนของคำถาม คำถามไหนบังคับให้ตอบ จะมีเครื่องหมายดอกจันห้อยท้ายคำถาม เมื่อตอบครบถ้วนแล้วให้กดบันทึก ผู้บังคับบัญชา กรอกรหัสพนักงาน และชื่อนามสกุลของผู้บังคับบัญชา จากนั้นเลือกข้อมูลของผู้ผ่านการฝึกอบรม โดยกรอกข้อมูล รหัสพนักงาน หรือชื่อบางส่วน ระบบจะดึงข้อมูลส่วนบุคคลให้อัตโนมัติ จากนั้นตอบแบบสอบถามให้ครบถ้วน เมื่อตอบครบถ้วนแล้วให้กดบันทึก สถานะดำเนินการ สำหรับต้องการตรวจสอบสถานะจำนวน และรายชื่อผู้กรอกข้อมูล แยกตามหน่วยงานสาขา ให้เลือกสาขาที่ต้องการตรวจสอบ หน้าจอจะแสดงรหัสพนักงาน ชื่อสกุล สถานะประเมินตนเอง และสถานะของผู้บังคับบัญชา ถ้าตอบแล้วจะแสดงว่าเรียบร้อย ถ้ายังไม่ตอบจะแสดงว่า รอดำเนินการ ภาพรวมสถานะจะแสดงผลเป็นข้อมูลและกราฟ สีเขียวคือเรียบร้อยแล้ว สีแดงคือรอดำเนินการ กองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งได้ใช้เครื่องมือการจัดการความรู้ คือการทำ Lesson Learn มาแก้ไขปัญหาและพัฒนากระบวนการปฏิบัติงาน ซึ่งมีข้อดีคือ เหลือลิงก์เดียวสำหรับตอบแบบติดตามผล เพิ่มความสะดวก กระชับ ลดขั้นตอน ในการกรอกข้อมูลส่วนบุคคล เพียงกรอกข้อมูล รหัสพนักงานหรือชื่อบางส่วน ระบบจะดึงข้อมูลส่วนบุคคลให้อัตโนมัติ ตรวจสอบสถานะการตอบกลับแบบเรียลไทม์ไม่ต้องโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ผู้รวบรวมหรือผู้รวบรวมต้องโทรติดตาม ผู้ตอบกลับแบบสอบถาม เกิดแรงจูงใจในการตอบกลับ ทำให้ได้ข้อมูลครบถ้วนและใช้เวลาไม่เกินกำหนด กองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งได้มีการซักซ้อมแนวทางการใช้งาน ให้กับพนักงานสายงานทรัพยากรบุคคล งานอำนวยการ กปภ.สาขาในสังกัดเขต สอง เขต เก้า และ สิบ ผ่านโปรแกรม Zoom และยังถ่ายทอดสดให้พนักงานทั่วประเทศ ร่วมรับชมผ่านช่องทาง อาสาพาไปเรียน สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าและผู้ปฏิบัติงาน